เส้นเหนียวนุ่ม ผักหวานกรอบ อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแล้วแต่เอ๋จ้า เอ๋จะสอนทำเมนูอาหารเจ ผัดหมี่ซั่วเจผักรวม จะทำทานหรือจะทำขายก็กำไรดีนะคะ เราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ
เอใช้เห็ดหอมอบแห้งนะคะ แฟนเพจจะใช้เห็ดหอมสดก็ได้ค่ะ นำเห็ดหอมอบแห้งมาแช่น้ำประมาณ ยี่สิบ นาที เห็ดหอมนิ่มดีแล้วนะคะ ให้พลิกกลับด้าน บีบน้ำออกให้หมด เห็ดหอมจะไม่ฉีกขาดสวยงาม นำเห็ดหอมมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ หนึ่งดอก สามถึงสี่ ชิ้นก็แล้วแต่ขนาดของเห็ดหอมค่ะ ค่ะ นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดของเรานะคะ ในส่วนของคะน้าและกวางตุ้ง ให้หั่นแยกก้านใบไว้นะคะ เพราะเราจะไม่ผัดพร้อมกันค่ะ ค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำเปล่าให้ร้อนจัด น้ำร้อนจัดดีแล้วนะคะ ใส่เส้นหมี่ซั่วลงไปต้มค่ะ เราจะต้มไฟกลาง ประมาณ สาม นาทีจนกว่าเส้นหมี่จะสุกดีนะคะ เส้นหมี่ซั่วสุกดีแล้ว ตักขึ้นสะเด็ดน้ำค่ะ เตรียมน้ำเปล่าเย็นจัด นำเส้นหมี่ซั่วที่เราต้มไว้ลงไปแช่นะคะ จับเส้นจุ่มน้ำจนกว่าจะเย็นสนิทดี เส้นยาวสวยไม่ขาดเลยนะคะ สะเด็ดน้ำพักไว้ค่ะ ตั้งกระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันรำข้าว หรือจะใส่น้ำมันพืชก็ได้นะคะ เราจะเริ่มผัดผักที่สุกยากก่อนนะคะ เริ่มจากแครอท ก้านคะน้า ก้านกวางตุ้ง เห็ดหอมนะคะ ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ น้ำเปล่าเป็นตัวช่วยนะคะ ที่จะทำให้เราไม่ต้องใส่น้ำมันมากจนเกินไป และผัดไม่ไหม้ก้นกระทะ ใส่ใบคะน้าค่ะ กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีนี้หั่นเอาก้านแข็งออกให้หมดนะคะ ใช้ตะหลิวสองอัน ตักยกปล่อย การผัดปริมาณมากให้ใช้วิธีนี้นะคะ จะทำให้วัตถุดิบของเราสุกสม่ำเสมอและไม่เละค่ะ สุดท้ายคือใบกวางตุ้งค่ะ ผักทั้งหมดสุกดีแล้วนะคะ ใส่เส้นหมี่ซั่วที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสเห็ดหอมเจ ค่ะ เส้นหมี่ซั่วเขามีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะคะ ควรปรุงแต่พอดีนะคะ ไม่อย่างนั้นผัดของเราจะเค็มเกินไปได้ค่ะ ผัดเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้ค่ะการผัดหมี่ซั่วนะคะ ควรผัดให้เส้นยาวสวยไม่ขาด เพราะชาวจีนเชื่อว่าเส้นหมี่ที่ยาวสวยจะมีความเป็นสิริมงคลให้กับผู้รับประทาน ได้มีอายุที่ยืนยาวตามไปด้วยค่ะ มาตักเสิร์ฟกันค่ะ
เส้นเหนียวนุ่ม ผักหวานกรอบ อร่อยมากเลยค่ะ สุดยอด